สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็มาพบกันเหมือนเช่นเคยนะคะ ช่วงนี้นะคะก็บรรยากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวฝนตกนะคะแอดก็เลยไม่สบายนะคะแอดก็น่าจะเป็นไข้หวัดนะคะท่านผู้ชมเสียงแหบนะคะ ก็เลยมาพบปะ พูดคุยกับ เอฟ ซี ช้าไปหน่อยนะคะท่านผู้ชมเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะก็ต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะแอดจะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะแนวทางจากพี่ชมคนสังขะนะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาก็แม่นมากนะคะเลขวิ่งก็เข้าเลขสองนะคะ วิ่งเข้าสองนะคะตัวจับคู่ก็ให้เก้าศูนย์ก็เข้าศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมก็แม่นมากนะคะงวดก่อนนู้นก็เข้าห้าแปดนะคะท่านผู้ชม แม่นจริงๆนะคะสำหรับแนวทางนี้นะคะถ้า เอฟ ซี ท่านใดได้ดูแนวทางจากพี่ชมนะคะก็คงจะรู้นะคะว่าเลขเข้าหรือไม่เข้านะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดก็นำเสนอไปตามความเป็นจริงนะคะเข้าก็บอกว่าเข้านะคะไม่เข้าก็บอกว่าไม่เข้านะคะท่านผู้ชม วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะซึ่งพี่ชมก็ส่งมาให้แอดต่องวดนะคะหลังจากหวยออกปุ๊บนะคะพี่ชมก็ส่งตัวเลขมาให้เลยนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าแอดก็ต้องตามหลายเจ้าหลายเซียนนะคะก็เลยยังไม่ได้นำเสนอนะคะวันนี้ก็เลยอยากจะมานำเสนอแนวทางจากพี่ชมกันนะคะก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเอสด้วยนะคะและที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเข้ามาดูที่ช่องละออง channel ได้เลยนะคะมีเลขเด็ดให้ท่านผู้ชมได้รับชมทุกวันนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปดูตัวเลขพร้อมกันเลยค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาดูของงวดที่ผ่านมานะคะว่าแนวทางจากพี่ชมก็เข้าจริงๆนะคะ วิ่งบนล่างเด่นสามรองสองนะคะก็เข้าตัวรองนะคะเลขสองนะคะ แล้วก็จับคู่เข้าตัวกันนะคะให้เก้าศูนย์นะคะ ตัวเลขสองตัวล่างก็ออกศูนย์เก้านะคะท่านผู้ชมก็ถือว่าสูตรนี้ยังคงเดินดีนะคะ วันนี้แอดก็เลยอยากจะตามต่อให้นะคะ ถ้าใครได้ซื้อตามสูตรนี้ก็คงจะมีโชคกันนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขวิ่งก็ไม่เคยพลาดนะคะสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่ชอบวิ่งนะคะก็สามารถวิ่งตามสูตรนี้ได้เลยนะคะท่านผู้ชมเสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเจนนะคะเพราะว่าแอดเป็นหวัดนะคะท่านผู้ชมเสียงแหบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของงวดนี้กันเลยนะคะ เพราะว่าคุณพี่ก็ส่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชม แนวทางจากพี่ชมคนสังขะแม่นๆนะคะ งวดประจำวันที่ สิบหก พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วิ่งบนล่างนะคะ วิ่งบนล่างเน้นห้ารองหกนะคะ วิ่งบนล่างเน้นห้ารองหกนะคะ จับคู่เน้นมีนะคะ จับคู่เน้นมีสองเจ็ดเจ็ดสอง เจ็ดหกหกเจ็ด เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด ห้าเจ็ดเจ็ดห้า แปดหกหกแปด ห้าแปดแปดห้านะคะ คู่รองก็จะมีสองหกหกสอง สองเก้าเก้าสอง หกเก้าเก้าหก ห้าหกหกห้า แล้วก็แปดเจ็ดเจ็ดแปดนะคะท่านผู้ชม งวดนี้คุณพี่ก็เน้นให้อีกแล้วนะคะ ก็ให้ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะบางงวดก็จะเข้าเข้าบนเข้าล่างนะคะแต่ว่างวดที่ผ่านมาก็เข้าแต่ล่างนะคะบนไม่เข้านะคะ แต่ว่าเลขวิ่งนะคะไม่เคยพลาดนะคะสำหรับเลขวิ่งก็เข้าทุกงวดนะคะท่านผู้ชมสำหรับ เอฟ ซี สายวิ่งนะคะห้ามพลาดสูตรนี้นะคะ ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อลอตเตอรี่ไว้เลยนะคะท่านผู้ชมถ้าชอบนะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าคุณพี่เจ้าของสูตรก็ยังคงใจดีเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมชอบแบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้รับชมรับฟังกันนะคะ ลองพิจารณาดูดีๆนะคะท่านผู้ชมว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ แอดไม่ได้ให้ซื้อทุกตัวนะคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ผ่านได้นะคะไม่ว่ากันนะคะ เพราะว่าแอดก็นำเสนอเป็นเพียงแค่แนวทางในการเสี่ยงโชคก็เท่านั้นนะคะ เพราะว่าแอดเชื่อว่าไม่มีใครยังรู้ได้นะคะว่าตัวเลขจะออกอะไรนะคะท่านผู้ชมทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับบุญและก็วาสนาล้วนๆด้วยนะคะท่านผู้ชมถึงจะโชคดีได้นะคะ ใครที่มีบุญวาสนาพอก็จะเลือกซื้อตัวเลขที่โชคดีไปนะคะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีบุญวาสนาก็ ต้องรอกันไปก่อนนะคะท่านผู้ชมจนกว่าจะถึงวันของเรานะคะ ถ้าเรามีบุญเราก็เลือกซื้อตัวที่ถูกนะคะท่านผู้ชม ก็แล้วแต่บุญแล้วแต่วาสนาของแต่ละท่านนะคะเพราะว่า บุญดวงของวาสนาของคนเราก็ไม่เท่าเทียมกันนะคะท่านผู้ชม บางคนก็มีมากนะคะ บางคนก็มีน้อยนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว คนที่จะโชคดีได้นะคะก็อยู่ที่บุญล้วนๆนะคะท่านผู้ชมคะ ลองพิจารณาดูนะคะ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะคะไม่ว่ากันนะคะ ก็ในแต่ละคลิปในแต่ละช็อตที่แอดนำเสนอมานะคะให้ท่านผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะเพราะว่าการลงทุนแต่ละครั้งก็มีความเสี่ยงนะคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้ว เราต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะค่ะสุดท้ายนี้ แอดก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี แฟนช่องของละออง channel ที่ได้ติดตามแนวทางของพี่ชมคนสังขะนะคะ จงโชคดีเฮงเฮงรวยรวยยกช่องนะคะสาธุค่ะ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีค่ะสวัสดีค่ะ